สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel ค่ะ คลิปนี้ค่ะจะมาสอนยกเลิกการสมัครสมาชิก Amazon Prime ค่ะ แล้วก็ยกเลิกการผูกบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ หลังจากได้รับโดมินัสฟรีค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนมาที่เว็บนี้เว็บเดิมเลยค่ะ เว็บที่เราใช้รับของฟรีนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนด้านขวามือบนค่ะ ก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้กดไปได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะให้ทุกคนเลือกคำว่า support ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะให้ทุกคนเลื่อนไปที่ด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือกคำว่า cancel your Prime Video membership ค่ะ ในหน้านี้นะคะให้กดเลือกหัวข้อที่ หนึ่ง ค่ะ Account and Settings ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะให้ทุกคนกดเลือกคำนี้เลยค่ะ End Membership ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนมันจะลิงก์มาที่หน้านี้ค่ะ ให้ทุกคนกดเลือกปุ่มขวานะคะสำหรับวันที่ขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะอาจจะแตกต่างกันในแต่ละคนค่ะ เนื่องจากขึ้นอยู่กับวันที่สมัครสมาชิกนะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นการยกเลิกการสมัครสมาชิก Amazon Prime เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะขึ้นโชว์ค่ะว่าการสมัครสมาชิกของเรานะคะจะหมดลงวันที่เท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของการยกเลิกการผูกบัตรนะคะสามารถกดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะคำว่า manage wallet ค่ะ ในหน้านี้ค่ะเราจะต้อง sign in อีกรอบนึงค่ะ ใส่อีเมลนะคะแล้วก็ password ตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะก็กด sign in ปุ่มสีเหลืองค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้ค่ะ ให้ทุกคนกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดคำว่า remove ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มสีเหลือง confirm remove ค่ะ เมื่อมีข้อความสีเขียวแบบนี้ขึ้นมานะคะ หมายความว่าเราได้ยกเลิกการผูกบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการยกเลิกการสมัครสมาชิกนะคะแล้วก็การยกเลิกการผูกบัตรค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย